มาจ้าวันนี้นะคะน้องจะมาเปิดหน้าไม้เลงปลารางไม้มินิให้ลูกค้าดูนะคะ เปิดใหม่ล่าสุดที่ช่องนี้นะคะ มาดูออปชั่นเสริมของเขานะคะ ตัวนี้สเปคของเขาเลย ความยาวรวมอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนนะคะ ทิ้งปลายอยู่ที่ ยี่สิบแปด เซนค่ะ ส่วนช่วงชักของเขานะคะ ความยาวถึง ห้าสิบ เซนนะคะ ลูกค้ามาดูเลยค่ะ ส่วนตัวนี้ของเราก็คือขาจับสแตนเลสให้อย่างดีนะคะ ส่วนไกของเรานะคะจะเป็นไก safe สแตนเลสกันลั่นให้อย่างดีและแน่นอนนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกลัวลั่นค่ะ ส่วนปีกของเรานะคะจะเป็นปีกเหล็กรมดำนะคะ หนา สาม มิลยาว สี่สิบ เซนนะคะ สามารถติด roller เพิ่มความแรงได้ค่ะ และที่สำคัญนะคะก็จะมียางมัดสำเร็จให้นะคะ ความยาวอยู่ที่ สิบแปด เซนนะคะ สิบสาม มิลรูสามแบบนี้ให้เลยค่ะ ส่วนกระบอกพร้อมสาย พี อี นะคะจะ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปอนด์อย่างนี้เลยค่ะ ความยาวอยู่ที่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เมตรนะคะ และก็ไปพร้อมลูกดอกอย่างนี้เลยค่ะ ลูกดอกชุบทองเหลืองนะคะ ความยาวอยู่ที่ สามสิบห้า เซนสี่มิลนะคะ ในเซตนี้จะมีอุปกรณ์พร้อมใช้งานครบแน่นอนค่ะ จะมีทั้งหมดอยู่ สาม รูปแบบนะคะ ก็คือทรงกำคอล่องนิ้ว ทรงกำคอโบราณ และที่สำคัญก็คือทรงมือสอดที่น้องรีวิวอยู่ตอนนี้นะคะ ราคาเพียง หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ บาท มีบริการเก็บเงินปลายทางทั่วประเทศค่ะสำหรับลูกค้านะคะที่สนใจหน้าไม้เลงปลานะคะ อย่าลืมติดต่อเบอร์โทรด้านล่างนะคะ หรือแอดไลน์ด้วยเบอร์โทรสำหรับลูกค้าที่สนใจจริงๆ น้องแนะนำให้คอมเมนต์ว่าสนใจเดี๋ยวน้องทักแชทเข้าไปแน่นอนค่ะ